กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นอาศรม ฝันเห็นที่พักของนักบวช ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นอาศรม ฝันเห็นที่พักของนักบวช หรือที่พักของผู้ทรงศีลต่างๆ หรือฝันว่าได้เข้าไปในอาศรมนั้น คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า ครอบครัวของคุณจะอยู่เย็นเป็นสุข คุณจะได้รับความสุขกายสบายใจ และปราศจากโรคภัยต่างๆครับ ดังนั้นการฝันเห็นอาศรม หรือฝันว่าได้เข้าไปในอาศรม จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นอาศรมในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอาศรมในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอาศรมในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอาศรมในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอาศรมในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอาศรมในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นอาศรมในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นอาศรม หรือฝันว่าได้เข้าไปในอาศรม ได้แก่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หนึ่งห้าเก้า และ ห้าเก้าศูนย์ ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ